คุณ น่ารักมากเลย
อะไรน่ารัก
อย่าถ่ายจะหนูดัง
นี่
โอ้ยมันแข็งอะตรงนี้
นี่ นี่นี่ใคร
มันเป็นกระดาษเนี่ย
เรามาดูกันวันนี้เรามาทำไมกันเดี๋ยวเราก็รู้นี่หน้าใครเอ่ย
เจ็ด
โอ้ วันนี้อายุครบรอบสี่สิบเก้าปี
สิบแปด
ไม่ถึงอะ
เออไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงอะครู
เท่าไหร่พี่หนุ่มเท่าไหร่
no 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 ไม่
โนไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าสี่สิบสี่
ยี่สิบเอ็ด
สี่สิบ
สิบสี่เอ็ดเนี่ยนะครู
โอ้ยแก่จังเลย นี่เจ้าของร้านวิชู
ยี่สิบสอง วิชาค่ะ
เอาวิ ดีนะแกเราเล่นแบบนี้ตลอดเลยไม่มีใครแก้ให้เราเลยวันนี้มันเกิดของเขาเจ้าของร้าน
เสียงยี่สิบเจ็ด
มึง
วิชูนะ
วิชาค่ะ
เอาวิชาโอ้โหเรียกผิดตลอดเลย
มึงปักไปกี่อันเลยยี่สิบห้า
ร้านอยู่ตรงไหนนะ
ยี่สิบห้า อ่าอยู่หน้าวัดท่ายางเหนือค่ะ
โอ้ยว่าใช่ยังเหนือนะร้านนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเหลือทุกวันต้องเอาไปเททิ้งคลอง
ห้า มึง มึงปักดีดิ
ใช่ไหมใช่ไหมเคยไปกินไหมเคยไปกินไหม
มือสั่น
เคยเลย
เออเออกาแฟร้านเขาจะเป็นไงจะแพงนะ
แปด
อร่อยค่ะ
เออเอออร่อยร้านอื่นอร่อยกว่า
อร่อย
ใช่
เฮ้ยไม่รู้เออไม่จริงไม่จริงจะจะจะถูกจะถูกจะอร่อยด้วยจะถูกถูกกว่าร้านอื่นลดราคาด้วยซื้อเท่าไหร่แถม
กาแฟจะแพง ลดราคาด้วย สิบสิบ
ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยแถมหนึ่ง
สิบแก้วเอาสิบแก้วแถมหนึ่งสิบแก้วแถมหนึ่งค่ะ
อ๋อสิบแก้วนะโอเค
เอาแก้วเอาแก้วนี้ไปเองลดด้วย
อ๋อถ้าเอาแก้วไปเองเป็นไง
ลดห้าบาท
ลด
ลดห้าบาทด้วยโอ้โห
ลดเยอะมากเลย แฟนคลับตัวจริง
น่ากินน่ากินน่ากินจะไปกันยังเนี่ย
แฟนคลับ จุดเทียนก่อนเทียนก่อน
จุด
เทียน
มึง
จุดก่อน
ดับหมด
จะติดมึงจะ
เทียนดับทำไมต้องจุดสองอัน
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่แกมีไปใช้แกสูบบุหรี่เหรอ
หา
ซื้อมาโดยเฉพาะค่ะ
อ๋อซื้อมาซื้อมานี่ก็ดูดบุหรี่อ่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ดูดบุหรี่นะ ดูดบุหรี่แล้วเป็นไงครับดูดบุหรี่แล้วเป็นไง
นาน
เอ้ยดูดนี้แล้วเป็นไง
วันนี้วันเกิดคุณหนุ่ม
ตายครูตาย
เอามันตายแล้วมันตายมัน
ปอด ปอดอะไรนะ
ปอดติดอะไร
ติดเชื้อ
ปอดติดเชื้อ
เชื้ออะไรวะไวรัสเหรอ
ผมหมดแล้วนะ คอบ
ไอ้บ้า คนละงานกันแหละ
มึงทำไมนี่จุดไม่ติดแล้ว ลมพัด
มาแล้วเรามีสมาชิกโรลเลอร์เบลดมาสมทบ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราเริ่มเปรตเราเริ่มเวทค่ะครู
เอาโรลเลอร์เบลดโรลเลอร์เบลดนะเออนี่สองคนสมาชิกโรลเลอร์เบลด
เราเริ่มเปรตอะไรนะ เป็นกระเทยเมื่อกี้เมื่อกี้หนูลงทุนมากเลยเหรอถอดรองเท้าวิ่งเอา
โอ้ยกระเทยด้วย ลงทุนว่า
ครูมีเด็กมาคนหนึ่งด้วย
เค้กไปไว้ฝั่งข้างหลัง
เอามีเด็กด้วยโอ้โหเก่งมากเลย
เด็กเปรต เด็กเปรตเด็กเปรตสวัสดีค่ะเด็กเปรต
ตัวนิดเดียวโอ้โหสุดยอด
เราเริ่มเปรต
เปิดเด็ก เอาจุดแล้วเราจะไปกันแล้ว
พี่เทียนเอาเทียนที่ไม่ดับพี่เทียนหล่น
โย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 
ไปไม่โรงเรียนแน่นอน พอ
ไปยังไปยัง
มัน
ไฟดับ
เอาจะตามไปแล้ว
โห เทียนเยอะเกิน
เอาเดี๋ยวแกนำไป
เดี๋ยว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 
โยไป
พี่อะไรยังไม่ได้จุดเลย ไม่ไม่ต้องจุดแล้ว
โอ้ไปเราไปหาเป้าหมายนะเป้าหมายนะอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะร้องให้สนั่นหวั่นไหวเลยนะ ไปลงหน้าไปเดินไป โยโยโย จะถึงแล้วจะถึงแล้วไปไปไปให้ไวเร็วเร็วเร็ว โยโยโย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอาวางเลย
Happy birthday Happy birthday to you.
หมดยัง
อย่าร้องอย่าร้อง
หมดแล้วอ่ะพอ
อย่าร้อง
อธิษฐานแล้วนะเละหมดแล้วอ่ะ
อย่าเป่าอย่าเป่าแรงเดี๋ยวน้ำลายลง
ครูนิวครูนิววันเกิด
เป่าเลย
กินไม่ได้
ขอให้สวยให้รวย
เออวันเกิดครู ครูก้อยวันเกิดครูก้อย
เฮ้ย ไม่ดับ
แล้วอยู่ไหนนะ
ไม่ดับ
บอกว่าให้เอาเทียนแบบเป่าทีเดียวดับ
ฮะบ้านหมอกเหรอ
พกยาดมมา
ไม่ดับค่ะครู
นอนอยู่กับใครวะเนี่ย
พอแล้วเหนื่อย ขอบคุณค่ะ
เอาออกเถอะ เอาออกยังไง
เสร็จภารกิจปังพัง
เด็กไหนเด็กหมอกมาด้วยเหรอ
ออกไม่ได้
สาธุค่ะครู เป่าให้หมด สาธุค่ะครู